หลังจากเถียงกันนิดหน่อย พนักงานพาร์ทไทม์คนนั้นไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะ ใช้ได้เลยครับ แล้วก็ผมอยากจะพูดถึงหอคอยบาเบลด้วยครับ ครั้งต่อไปจะเป็นเมื่อไหร่ครับ มากสุดก็อาจจะ1 เดือนมั้ง เราต้องรีบโจมตีหอคอยบาเบลครับ เธอรู้นะเรายังช้าอยู่ใช่ไหมล่ะ น่าอายจริงๆที่ติดอยู่แต่ชั้น39อย่างกับฉันเป็นคนดูแลชั้นนั้นงั้นล่ะ ไม่ครับ เราไม่ได้ช้าแต่เราแค่ล้าหลังนิดหน่อยครับ อะไรนะ Director เป็นสถานะหนึ่งในบาเบลครับ เมื่อท้าทายชั้น50สำเร็จพื้นที่เหนือธรรมชาติจะเปิดออกชั่วคราวครับ บุคคลที่สามารถเอาชนะได้จะได้รับตำแหน่งนั้น ถ้าคุณเป็น Director คุณจะสามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเครือข่ายของหอคอยบาเบลได้ครับ รวมถึงการสื่อสารโดยตรงกับบาเบล และผู้มีอำนาจบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับหอคอย พวกเขาเรียกสิ่งนั้นว่าการกำกับครับ ถ้าอย่างนั้นคนที่ได้เป็น Director ก็จะเป็นเหมือนกับราชาเลยนะสิ ครับ เพราะงั้นเราเลยต้องรีบหาคนที่จะมาเป็น Director โดยเร็วครับ ทำไมล่ะ เพื่อชื่อเสียงเหรอ อำนาจในการกำกับดูแลมีความเฉพาะเจาะจงในแต่ละภูมิภาคครับ เราสามารถแทรกแซงหอคอยบาเบลของที่อื่นได้งั้นเหรอ ไม่มีทางงั้นข้อผิดพลาดระหว่างบทฝึกสอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่ก็มีความเป็นไปได้ครับ แต่ยังไม่มีข่าวว่ามีคนไปถึงชั้น50เลยนะ โอ๊ยให้ตายเถอะเป็นไปไม่ได้ ใช่แล้วครับ มีหอคอยบาเบลที่อยู่ในดินแดนรกร้าง สถานที่ที่ผู้คนที่ถูกลืมชื่อเดินทางไป หอคอยที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน และไม่รู้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ และแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องจริง หอคอยของพื้นที่รกร้าง มีคนไปถึงชั้น50อย่างเงียบๆแล้ว ในขณะที่หอคอยของสหรัฐอเมริกาไปถึงแค่ชั้นที่40เท่านั้น แน่นอนว่าบนโลกนี้อาจมีราชาได้เพียงองค์เดียว แต่นั่นเป็นประเภทที่แตกต่างกัน ในอนาคตสุดท้ายแล้ว ป้อมปราการคงซองซอง ยุคแห่งสงครามระหว่างผู้แข็งแกร่งกำลังจะมาถึงครับ แม้ว่าจะไม่มีเจตจำนงที่จะต่อสู้จากฝ่ายนี้ก็ตาม แต่ตราบใดที่ยังมีผู้โจมตีอยู่ ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่อย่างสงบ ขอบเขตความเสียหายจะขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งรับได้ดีแค่ไหนครับ การป้องกันโดยปราศจากตำแหน่งผู้บัญชาการ เป็นเพียงการต่อสู้ของฐานราบ ใครสักคนที่ทำได้ เพราะว่าบัลลังก์มีเจ้าของแล้ว เราทิ้งเรื่องนั้นไปดีกว่า ถ้านายเกิดมาพร้อมแขนขาที่สมบูรณ์ครบถ้วน อย่างน้อยนายควรจะตายจากการเป็นนายพลผู้ยิ่งใหญ่นี่นะ ใช่ไหม ครับ หัวหน้า ส่งจดหมายอย่างเป็นทางการถึง5กิลด์ที่แข็งแกร่งที่สุด บอกพวกเขาว่าเราจะโจมตีชั้น 39 พรุ่งนี้ตอนบ่าย ถ้าไม่เข้าร่วมจะทิ้งพวกนายนะ คู่มือการใช้ชีวิตที่เหมาะสำหรับแรงค์เกอร์ เพราะอะไร ทำไมพวกเขาไม่ให้งานฉัน ลูกจ้างใหม่อย่างฉันควรจะได้ทำงานเยอะๆนะ โชซอนแฮ ลักษณะ ขี้อาย หรือนี่คือ การบูลลี่ในที่ทำงาน เฮ้ คะ ทำไมคุณถึงยุ่งมากเลยล่ะคะ อีกไม่นานพวกเขาจะไปท้าทายหอคอยชั้น 39 ใช่ไหมล่ะคะ เนื่องจากเราต้องติดต่อกับสหภาพแรงงานหลายแห่ง จึงต้องตรวจสอบว่า พร้อม แล้วทำไมคุณถึงได้ทำคนเดียวล่ะคะ คุณควรให้ฉันทำอะไรสักอย่างด้วยนะคะ ก็นั่นนะสิคะ ทำไมพวกเขาถึงเอาแต่กดดันคนไร้ประโยชน์ที่ชอบเก็บแต่ฝุ่นอย่างฉันด้วยนะคะ คะ ฝุ่น เราได้รับความช่วยเหลือไม่เพียงพอค่ะ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด เราต้องใช้พนักงานทุกคนที่มีอยู่ รวมถึงฉันด้วยค่ะ ฉันอยู่ท้ายสุดของห่วงโซ่ ฉันเลยต้องทำหลายอย่างค่ะ นะ เนื่องจากคุณมียศสูง ฉันคิดว่าคุณน่าจะได้ทำงานสำคัญบางอย่างแน่นอนค่ะ คู่พันธสัญญาของคุณ ผู้อาแรงโชคชะตากำลังชูป้ายต่อต้านสำนักงานที่มีคนคนหนึ่งถูกคุกคาม และต้องทำงานทั้งหมด ต่อต้านการกลั่นแกล้งในที่ทำงาน สตาร์ คุณยิ่งทำให้ฉันรู้สึกแย่มากเข้าไปอีก นี่คุณจีโอ พระเจ้าช่วย คนที่ไม่อยากให้ฉันไปเสิร์ฟกาแฟ ถ้าคุณเบื่อทำไมไม่ไปดื่มกาแฟสักแก้วเพื่อพักผ่อนล่ะครับ การตีความ คุณผู้หญิง ถ้าคุณรู้สึกเบื่อ ไปร้านกาแฟ และดื่มวานิลาลาเต้แสนอร่อยสิครับ ผลลัพธ์อย่าพยายามเลย แล้วไปซื้อกาแฟให้กับผู้บังคับบัญชาของเธอซะ เขาหมายความแบบนั้นสินะ เข้าใจแล้วค่ะ ท่าน ฉันจะไปซื้อกาแฟมาให้เดี๋ยวนี้ค่ะ ฮะไม่ ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะ ขอเป็นวานิลาลาเต้4แก้ว แล้วก็เฟปปูชิโน่พร้อมโรยหน้า1แก้ว ขอเป็นไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ กรุณารอสักครู่นะคะ คุณหนู เขาเป็นตัวละครหลักของป้ายโฆษณา แรงเกอร์ที่ได้รับการว่าจ้างจากบาบิโลน เป็นความบังเอิญหรือโชคชะตากันนะ น่าแปลกที่เรายังคงเจอกัน ตอนนี้เริ่มอยากรู้เรื่องราวของผู้ย้อนเวลาซะแล้วสิ คู่พันธสัญญาของคุณ ผู้อ่านในโชคชะตา ผมว่าน่าสนใจที่คนที่เบื่อหน่ายอยู่เสมอ กำลังแสดงความสนใจในบางสิ่งบางอย่าง เราสามารถเมินกันและกันได้ แต่เขาเหมือนจะเป็นก้อนหินที่จะขวางทางฉันเลยฮะ กาแฟได้แล้วค่ะ แต่ก็นะ เรามีเครื่องมือรักษาความปลอดภัยอยู่แล้วนี่ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ราชาจีโอจะบินไปหาพวกเธอเอง ใช่ไหม สตาร์ นี่ สตาร์ ทำไมไม่ตอบล่ะ เฮ้ สตาร์ คุณผู้อ่าน ขอโทษนะ คุณควรที่สามารถอ่านโชคชะตาได้ สตาร์ ฉันรู้สึกได้ว่าพันธสัญญาของเรายังเหมือนเดิม ฉันแน่ใจว่าเขายังอยู่กับฉัน คุณลูกค้าคะ เครื่องดื่มของคุณ ฉันต้องไป เปิดช่องของเราอย่างถูกต้อง เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ได้ออฟไลน์ กรี๊ด การควบคุมมานะ โอ้ มันเป็นความผิดพลาด อะไรนะ กลิ่นนี้คืออะไร ผมเสียใจด้วย ผมควบคุมพลังของตัวเองไม่เก่งนะคะเลยทำประตูพังไป ผมจะจ่ายค่าเสียหายให้เองครับ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะที่รัก คุณยุ่งอยู่หรือเปล่าคะ โจ ที่รักของผม Temporary Block เซิร์ฟเวอร์ท้องถิ่น ประเทศ เกาหลีใต้ เซิร์ฟเวอร์ท้องถิ่นถูกบล็อกชั่วคราว เนื่องจากการรบกวนโดยอำนาจของ director คนแรก เวลาที่เหลืออยู่ 2 นาที 59 วินาที ฮะ ช่างกล้านักนะ